สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูแนวข้อสอบที่เป็นการจับคู่รูปภาพกับคำศัพท์กันนะคะ จากรูปภาพเนาะจะเป็นการบรรยายเหมือนครอบครัวเนาะนะคะ ว่าในครอบครัวนี้มีกี่คนทั้ง 98 และ 99 เนาะจะเป็นรูปคาจกซาจินนะคะ คาจกแปลว่าครอบครัว ซาจินแปลว่ารูปถ่ายรวมกันก็เลยเป็นรูปถ่ายครอบครัวเนาะมาดูครอบครัวที่ 1 ก่อนนะคะว่ามีกี่คน 1 2 3 4 5 มี 5 คนเราต้องหาคำว่าทาสอดเนาะ ประโยคที่ 1 2 3 4 ขึ้นต้นเหมือนกันหมดเลยเนาะ우리 가족은 모두จุดจุดจุด명입니다 우리 가족ก็คือครอบครัวของพวกเรา 모두แปลว่าทั้งหมด 명คือลักษณะนามเนาะกี่คน ครอบครัวของพวกเรามีกี่คน เราต้องหาคำว่าทาสอดนะคะ ข้อ 1 กับ 2 บอกว่าเนมยองแปลว่า 4 คนไม่ถูกเนาะ3 กับ 4 เป็นทาสอดมยองนะคะ ตอนนี้เหลือแค่ไม่ 3 ก็ 4 เนาะ คราวนี้มาดูกันต่อนะคะ ข้อ 3 บอกว่า우리 가족은 모두 다섯 명입니다ครอบครัวของพวกเราคือทั้งหมด 5 คน 할머니, 부모님, 저, 그리고 여동생이 있습니다 มีใครบ้าง 할머니 คุณย่า 부모님 พ่อแม่ 저 ฉัน 그리고 และแล้วก็ 여동생 น้องสาว มี 할머니, 부모님 ก็คือมีอาบอจี อมอนี เขาบอกว่ามีฉันแล้วก็น้องสาว โอเคเลยเนาะข้อ 3 เนี่ย แต่ลองเช็คข้อ 4 ก่อนเนาะ ข้อ 4 บอกว่า우리 가족은 모두 다섯 명입니다เหมือนกันเนาะมี 5 คนครอบครัวนี้ แต่มี 할아버지, 부모님, 저, 그리고 남동생이 있습니다ผิดตรงคำว่า 할아버지 ที่แปลว่าคุณปู่ และนำดงแซงที่แปลว่าน้องชาย เพราะฉะนั้นตอบข้อ 3 นะคะ มาดูกันเนาะ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 มี 6 คนเราต้องหาคำว่า여섯เนาะ เหมือนเดิมเลยเนาะทุกประโยคขึ้นต้นด้วย ครอบครัวของฉันมีจุดจุดจุดคนเนาะ우리 가족은 모두จุดจุดจุด명입니다 1บอกว่า다섯 2บอกว่า다섯อันนี้แปลว่า 5 นะคะ เพราะฉะนั้น 1 กับ 2 ไม่ถูกเนาะ3บอกว่า여섯 4บอกว่า여섯โอเค เราดูไม่ 3 ก็ 4 ดู 3 ก่อนเนาะ3บอกว่า우리 가족은 모두 여섯 명입니다ครอบครัวของพวกเรามีทั้งหมด 6 คน 할아버지, 할머니, 오빠 3명 그리고 저입니다ครอบครัวของพวกเรามีคุณปู่ คุณย่า โอป้าคือพี่ชาย 세แปลว่า3มีพี่ชาย 3 คน และตัวฉัน มีคุณปู่ คุณย่า พี่ชาย 3 คนไม่ใช่แล้วนะคะ รายละเอียดตรงที่บอกว่ามีพี่ชาย 3 คนไม่ถูกต้องนะคะ แล้วก็คำว่าโอป้าเนี่ย เป็นพี่ชายแต่ว่าจะต้องเป็นน้องสาวเรียกนะ ถ้าน้องชายเรียกพี่ชายจะเรียกว่าฮยองนะคะ ก็แปลว่าพี่ชายเหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้คือน้องชายเรียก โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นมาดูว่าข้อ 4 ถูกเพราะอะไรเนาะ ข้อ 4 บอกว่า 우리 가족은 모두 6명입니다. ครอบครัวของเราคือทั้งหมด 6 คนนะคะ มีใครบ้างเนาะ 할아버지, 할머니, 부모님, 남동생, 그리고 저입니다. 할아버지 แปลว่าคุณปู่ 할머니 คุณย่า 부모님 พ่อกับแม่ โอเคเนาะ 남동생 น้องชาย 그리고 저 ก็คือฉันนั่นเองนะคะ ครบพอดีเนาะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าข้อ 4 ถูกแน่นอนนะคะ เรามาดูกันต่อเนาะ อันนี้เขาขึ้นต้นด้วยคำว่าฮงชาหมดเลยเนาะ คำว่าฮงจริงๆแล้วฮันจารากศัพท์ภาษาจีนนะคะฮงแปลว่าสีแดง 빨간색นะ แล้วก็ชาก็คือชานั่นเองน้ำชานะคะ ในภาษาไทยอ่ะเราจะทับศัพท์มาจากเหมือนภาษาอังกฤษที่เป็น black tea อ่ะนะคะ คนไทยจะเรียกเป็นชาดำ แต่จริงๆแล้วในภาษาจีน ภาษาเกาหลีจะใช้คำว่าฮงชานะคะ หมายถึงชาแดง หรือคนไทยเรียกชาดำนั่นเองเนาะ มาดูกันนะคะคำว่าจันพวกนี้นะ แปลว่าแก้วนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะให้เรานับว่ามีฮงชาทั้งหมดกี่แก้วเนาะ มาลองนับกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 มี 7 แก้ว 7 คือ일곱นะคะ เพราะฉะนั้นเราตอบข้อ 2 เนาะ 홍차가 7잔 있습니다. มีชาดำ7แก้ว หรือถ้าแปลตรงตัวจากภาษาเกาหลีก็จะเป็นมีชาแดง 7 แก้วนะคะ ข้อสุดท้ายของวันนี้เนาะ อันนี้เป็นรูปดอกไม้นะคะคำว่าดอกไม้คือกดนั่นเองนะ แล้วก็ดอกไม้กี่ดอกใช้คำว่าทรงงีนะคะ มานับกันเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีดอกไม้ทั้งหมด 8 ดอกนะคะ เพราะฉะนั้นเราตอบข้อ 3 꽃이 8송이 있습니다.